วันนี้แต่งหน้า เห็นไหม จะสวยใหญ่ละ เป็นสาว เหรอวะ เดี๋ยวเร่งขอเซ็นชื่อก่อน แกะจนเป็นแผลแล้วจ้ะ สบายใจมาก หน้าเป็นรอย เหียกแล้ว เหียกอีกแล้วล่ะสิโห กว่าจะหายมันแก่แล้วนะ รอยมันหายยากเนี่ย ดำเลยเป็นจุดเลย วันนี้ไม่ว่างเลย เพราะว่าจะจัดตารางให้เสร็จก็ไม่เสร็จ เริ่มลงกรรมการก็จริงแต่ยังไม่ได้ลงโปรแกรมเลย หมายถึงว่าจัดแล้วก็ต้องพิมพ์ใส่โปรแกรมด้วยเพื่อจะได้เอาลงเว็บไซต์ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ต้องทำ PO ของพี่สาวอีก เฮ้ยเหนื่อยมากๆ คือเป็นคนไม่ค่อยชอบค้างงาน แต่ตอนนี้งานก็ค้างบานเลย บานาไทโล่เลย งานเยอะมาก เหนื่อยมาก ก็เลยเดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้ก็เลยวิดีโอก็ไม่ได้ตัดทุกอย่างค้างไปหมด ค้างเติ่งไปหมด ตอนนี้รถเยอะมาก เดี๋ยวขอถ่ายวะ ขอหยุดก่อน เดี๋ยวรถจะชนกันเปล่าๆทุกๆสิ้นเดือนหรือต้นเดือนก็จะมาช้อปปิ้งซื้อน้ำเข้าบ้านอ่ะ แล้วนี่เราเดินตรงไหนนี่น้ำเข้าบ้าน เดินไปก่อนละกัน แต่ไม่เดินเยอะหรอก เมื่อย มาดูก่อนแถวนี้ไม่ค่อยได้มาแล้ว มีอะไรน่ากินมั่งหรือเปล่า วันนี้ Happy Birthday เพื่อน ก็เพื่อนแหละ เป็นแฟนของเพื่อนแฟนเก่า โอ๊ย พูดไงไม่รู้อะ ก็คุยกันได้เยอะแยะเลยอะ พอวันหนึ่งมันห่างๆกันไปอะ การคุยกันมันก็น้อยลง ก็คุยกันน้อยลง จะพูดอะไรวะ ไม่รู้ แค่บอกว่าความสนิทสนมแม้กระทั่งแต่เคยเพื่อนที่เป็นเคยสนิทอะ พอมันไม่ได้คุยกันทุกวันบ่อยๆ มันก็กลายเป็นคนห่างเหินกันเนาะ เศร้าไงไม่รู้ว่าสัจธรรมมนุษย์โลก เราชอบกินขนมสไตล์นี้ นี่ เป็นห่อกระจุกกระจิกเล็กๆแบบนี้ นี่ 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 นี่ทั้งแผงเลย นี่ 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 เผื่อเพื่อนๆคนไหนจะมาตามรอย เราอยู่ตามนี้แหละ ก็จะมากินก็ได้เพราะว่าทุกคนบอกว่าขนมเราอร่อย ดูดิ เต็มเลย <laughs> ซื้อกินเองบ้างแจกบ้าง ชอบ เป็นความสุขเล็กๆของ Siri ทำงานค่ะ วันนี้มืดแล้วยังไม่อาบน้ำเลยทำงานก่อนทำงานยังไม่เสร็จ เพราะทุกคนต้องดำเนินด้วยการทำงานมีงานแล้วก็มีเงิน เจ็บหัวค่ะ กิบออกแล้วค่ะ ลองดูค่ะไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดค่ะ ถ้าถูกก็ดีค่ะถ้าไม่ถูกก็เรียนรู้ค่ะ ให้ไวค่ะทำงานก่อนนะคะ อัพคลิปที่ดองไว้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวก็จะตัดคลิปนี้ก็ลงเลยไม่ดองแล้ว ดูเห็นไหมแล้วก็ตัดแบบมืดๆแล้วก็ มาถ่ายแบบมืดๆผีหลอกเลย <laughs> สวัสดีครับ